ไก่
ไก่โลห้าพอหกสิบห้า
ฮะ
หกสิบห้าพัน
หกสิบห้า
อ่า
เอาโลหนึ่งดู
เอาโลหนึ่งเลยเขาให้อยากขายเขาโลหุ่น
<laughs> ที่ว่าจะเอาเครื่องโล
รถไปลงหน้าทางไหนมานี่
มื้อนี้เขาชวนลูกน้องชวนไปบ้านอันนั้นภูบ้านเราหนาดพุ่นไปไกลแท้เลยว่ะ
วัดเราหนาดขนาดเฮาสายโลยังบ่เคยได้ยินเลยนี่
ก็ยาวเลยเนาะทางทางทางแก้งกอก
เบิดแล้วมาทูนั่น อ่าเอารอบหน้ารอบหน้านี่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 ซอยนี่นี่ ครับ หัวใหญ่ๆเลย ขายพอใหญ่
เมื่อบ่เฮ็ด
อ่ากินบ่เบิดให้ผัวบัดนี้เนาะ ตักเที่ยงเลย
โอ้ยเมีย
เอาซื้อ
เมียอย่าเฉยเฉยเมียเมีย
ฮะ อยู่เฉยๆเหรอ
เขาจงไหนเขาจง
เออ
เขาแพงไหนนั่นให้เผากินบ่เบิด
เอาได้นั่นบ่
อืม เออเดือบ่ติ
เออ
เขาจงนะฮามตัวจะคิดแบบสั้น
เออ ท่านพ่อฉันเอาเอา
ทำเขากินบ่ได้เดือได้ซ้ำนั่น
เออเอาเอา โอเคผมเป็นพี่น้อง เอฟ ซี ทุกทุกท่าน อ่าสืบต่ออยู่ที่ตลาดนัดคือเก่า เนาะ อ่าขายเครื่องขายของ ปลาทูสิ้นหมู อ่าเบิดเนาะบัดนี้ยังแต่ อ่าเนื้อหัวใจแล้วก็ตีนไก่ อ่ามันดึงมักนาว ได้ขายอยู่บ่เนาะเนาะมันนี่ก็ได้ อ่าลองเบิ่งพี่น้องเลย เนาะ เอาเบิดพี่น้องเลย อ่าพอแล้วเดี๋ยวที่ไปเอาเนาะเดี๋ยวที่ไปเอา เอ่ออยู่พุ่นแหละพี่น้องเอ้ย อ่าน้ำเจเพิ่น อ่า อย่างนั้นล่ะฮะ อ่าอย่างนั้นติ๊กต๊อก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  นี่นะกำลังไปซื้ออะไร พักเนาะ กินไก่บ่ นี่พักเนาะ ไปเละ เนาะ เนาะไปไปน้ำกัน เรื่อยๆเนาะ เอาครึ่งโล ครึ่งโลมันก็ได้สามสิบพัน
นี่
เออเอาตัวนี้ป่ะ
แล้วหาตาเขาหาเขา
เออ
ดูตัวแล้ว
มองบ่เห็นลูกมองเห็นเห็นพ่อค้าใด
เนาะ
เนาะ
เห็นไปใส่ชุบเห็น
เอาขึ้นโพสต์มั้ย
บ่ขึ้นได้ พ่อข้าบัดพ่อข้าอันนั่นอยู่ อันนี้โลตัวค่ะ
นะ นี่เราจะคิด
พ่อข้าพ่อข้าชแนลอยู่ให้ด้วยนะตื้อไม่ได้
โอ้ย ถ้าเดี๋ยวก็เบิดเงินเบิดโอ้ยเบิดคือกัน
บ่บ่เบิดได้เนาะ พ่อข้าชแนลมันสิเบิดจะเถื่อเด้มันมีแต่ลังมาได้เลย
เออนี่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 ตื้มให้
ที่ได้เนี่ยตั้งอยู่เลยน่ะ
เออ
เออ
เออเนาะ
อ่าตื้มไปตื้มบักเล่นได้แต่ตื้มตื้มตีนตื้มยังมันใครอยู่ตื้มบักเล่น
เอาเต็มเต็มเลยนะ เออ
เออคักนะชแนลนี่
เห็นแล้ว
ทั้งหลายอันนั้นตื้มมันอันนั้นมันหมดไปตื้มบักเล่น
เออรอบหน้ารอบหน้ารอบหน้าอ่า
อ่ะ เออ
ใช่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  อันนั้นเนาะเออเอาเกียร์ทำไมก่อน อ่าขอบคุณขอบใจหลายๆเนาะ เออ
ยังบาขายยังบาเนี่ย
วันนี้อ่าหัวใจครับเพนวันนี้
กินไก่ได้ไหมกินไก่
ใกล้เท่าไหร่
ตัวได้ขายฉัน
อ่าโลหกสิบห้า
อืมเอาสักพักเขาต้มให้มานะ
เออเอาสามพันป่ะ
เออ
ได้ได้ ใจใจ สามพันมันจะสุดเนาะ
อย่าไปชู้เดี๋ยวว่ามันกินเรื่อยเลย
เนาะ
ในการหาคอมัน มันยังไง
ไทยนี่นะ
โอ้
เสียค่าไฟเจ้าเสียค่าไฟื
อ มกี่วัน บางแม่บางสองนะ
ไหว ที่สิเสียเงินแล้ว
เออ
ได้ใช่เนาะ ใส่ไฟเพิ่นได้ใช่เนาะ
เออ
เอา ใส่ไฟเพิ่น เสียให้บาท ไม่ใช่ว่าไปหน้าว่าช่วงนี้
อืม นั่ง
คือถ้าไฟคือครับเจ้าบ่
อืม อย่ามันเมื่อก่อน
โอเคโอเค
ฮะ
เรื่อยๆเนาะ ไปน้ำกันยาวๆ เอาอย่างเนาะ เอาอย่างก็
โลเท่าไหร่ตีไก่
เอาใจโลห้าพอหกสิบห้า
ฮะ
หกสิบห้าพัน
โล หกสิบห้า
อ่า
เอาโลหนึ่งดูค่ะ
เอาโลหนึ่งเลยเขาให้เก็บขายเขาโลหุ่น
<laughs> ที่ว่าจะเอาเครื่องโล
รุดไปดูหน้าทางไหนมานี่
มื้อนี้เขาชวนลูกน้องชวนไปบ้านอันนั้นผู้บ้านเราหนาดพุ่นไปไกลแท้เลยว่ะ
วัดเราหนาขนาดเท่าสายโลยังบุเคยได้ยินเลยนี่ เบิดแล้วมาทูนั่น
ทางทางทางแจ้งบอกผม
อ่าเอารอบหน้ารอบหน้านี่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 ซอยนี่นี่
โลงบ่น่ะ
โลนึงเลย อ่า วิ่งบ่วิ่งเนี่ยเนาะหรือว่า
นี่แหละ
แล้วแต่เมนูเขาเจ้าเนาะ
ได้แต่ลูกเต้าหรอก
แล้วแต่ลูกเจ้าเจ็บกินเนาะ
เขา อืม
ลูกเจ้าเจ็บกิน ไกลเนาะไปไกล แต่ละมือ
โอ้ยงานหลายบ่หลายอยู่บ้านเขาเขาว่ามันงานถึกเขาบอกเขาบ่อยากเฮ็ดลูกน้องนะ
เอองั้นถือ อันนี้เนาะเป็นอะไร
อืม
อ่าเบิดหมูนี่แหละอยู่ของเอาแต่ไว้คุณ
หัวใจ
ขอบใจหลายๆ
อืม
หัวใจเท่าไรเนาะ
ถุงผักก็จะ
เอ้าคุณทางขาดเนี่ย
รออะไร
ได้บ่ เอานี่เท่าไร
โลเท่าไหร่เนี่ย
โลหกสิบพัน สามพัน มันกัน เนี่ย ไปไหนมันไปหน้าป่ะ อ๋อตัว โอเค ฮะ สามสิบเลยตัวนี้ป่ะ เออสามสิบเลยสาม คนยัง ยังไม่ได้ปาด โอเค สามสิบพัน หัวใหญ่ๆเลย โอ้
ที่ว่าบริขายอะตื่นเลยเนาะ
เออเอาขึ้นให้ขึ้นให้ ขึ้นให้กินเองเนาะ อ่า ร้านเบิดก่อน จะกล้ามาเบิดป่ะ อ่ะขอบใจหลายๆ เอาเพื่อนไปเรื่อยๆเนาะ ไปนำกันอ่า ตืมมานั่นพี่น้องเนาะตืมหมักเด่นให้น้ำเพิ่นแน่แต่ก็คือว่าแน่หั่นแหละ อ่าพอนั่นเนาะเออ ไปดีนั่งแหละพุ่นเนาะ ไปพี่น้องเอ้ยลงไป ยังนะใส่ปฏิน้อย ฮะ ได้ยังได้แล้ว เออ เออ ปฏิปฏิลายจนน้ำใส่บุรีที่ เออ เอายังไม่ได้มานี่
บ่ได้เอาหยังกูบ่ได้เอาของกิน
เออผมกินนี่บ่มานี่เออ ได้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  ได้ ยัง ฮะ เออ เออโอเคโอเค ไปจัดไป มานาผู้ใหญ่เพิ่นพี่น้องเอ้ยเนาะ ไปเรื่อยไปเรื่อยพี่น้องเอ้ยเนาะ แดดแล้วเนาะ แดดแล้วแดดแล้ว กำลังหลั่งไหลมา อ่านี่เด้อพี่น้องเด้อนี่เด้อ เพราะว่าหนึ่งคือปลาทูสิ้นหมูเฮามันมันเบิดแล้ว อ่าปกติมันก็เป็นประเภทพวกสิ้นหมูเนาะ ที่เจ้าขาย เนาะ เฮ้ย
เอาด้วยล่ะเอาให้ตู้นะอัน
เขาซื้อเรื่อยน่ะเขาซื้อน้ำร้านน่ะบ่
อาหาพันลูกละ
บ่
หาพันบ่น้ำถุงยังไม่ซอยอยู่
บ่
หาพันในตู้
เห็นว่าไง
หาพันในตู้
โอเคอ่า หลาย เฮ็ดป่านนี้เนาะหลายท่านเบิดเลยเลย หลาย หลายอยู่หลายอยู่ อ่า
ได้อยู่คนหาเนี่ย มันเมาพักแหละ
เอาพักมานี่
เมาพักแต่พักดีเลยเนาะ
บัดบ่มีก็บ่มีเนาะ
อ่า พักดีได้แหละ เปิดว่าเอาเปิดว่าเอาเอาแน่แหละเนาะ
เอาแน่แน่ใช่แน่ว่าซั่น มันสิบ่มาเลยนะ
มามาที่มามา
ที่บ่เห็นหยังติ เออเบิดแล้วเบิดแล้วยังแต่แค่นี้เด้อเนาะ
นักคนไป
ใช่พากันมาใช้ระบาด เออ บ่แม่นี่ก็บ่ ขายดีขายดี เนาะอ่า เบิดแล้วเบิดแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่ะพี่น้องเอ้ยบรรยากาศแค่นั่นนี่แหละเนาะอ่าเบิ่งไปน้ำกันเลยพี่น้องเด้อเนาะ อ่าเบิ่งไปน้ำกันเบิ่งไปน้ำกัน ทางใดทางใด นั่งก่อนนั่งก่อน ค่า ค่าตลาดเรายังไม่ได้มาเก็บเลยมันนี่เนาะ มาแล้วส่งแล้ว เอ้าอย่างนั้น มักนาวเอาเท่าไหร ได้แต่หาพันเด้อ ได้แต่หาพัน โอเคได้ได้ได้นี่เอาเท่าไหร หาพันคือกันเนาะ
ก่อน
เอ้าว่าลืมแล้วนะ
อ่า
เฮ้ยเนาะ
พวกนี้มันได้เมื่อง่ายหรอกพวกนี้ว่าได้เมื่อ
ต้มกินห่อดูกินนี่นะ
พวกนี้ว่าได้เมื่อง่าย
ค่าตลาดยังไม่ได้จ่ายแล้วว่าอันนี้ว่ะ โอเค โลหกสิบพันอ่าถ้าสามสิบก็ขาย โอเคขอบใจขอบใจ นะฮะ รอหาไปชื่อหน้าของอยู่หน้าเด้อ นี่ยังขายอยู่หน้าอยู่ อ่ะ ยันว่ายังว่ามีคนขายเด้มีหัวใจกับเพ่นเนี่ยกับตีนไก่ลูกชิ้น เอาไหมไหม นี่นี่ก็ขายอยู่แกง แกงแกงตัวนี้กับตัวนี้ตัวนี้สิไปก่อนเด้อ อย่าไปต้มเอาหลายเนาะ ต้มเอา เค็มได้ เอาโลเจ็ดสิบพันแต่ว่าแล้วแต่ลูกค้าสิเอา ลูกค้าเอาเท่าไหร่ก็เอาได้ได้ เอา
เอาเครื่องโลหะฮะ
ได้ได้
เมื่อบ่เฮ็ดเขา
เอากินบ่เบิดให้ผัวบัดนี้เนาะ พักเที่ยง
โอ้ยเมีย
เอาซื้อมาจ้า
เมียอย่าเฉยเฉยเมียเมีย
ฮะ ดูเฉยๆเหรอ
เขาจงไหนเขาจง
เออ
เขาแพงไหนนะให้เขากินบ่เบิด
เอาได้นั่นบ่
อืม เออเดือบ่ติ
เออ
เขาจงนะฮามตัวจะคิดว่าสั้น
เอ อ ท่านพ่อฉันเอาเอา
ทำเขากินบ่ได้เดือได้สำนัน
เออเอาเอาได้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  ซื้อมาได้ซื้อมา
ว่า อืม บ่ได้
ใจละลาย
คือว่าเพิ่นนั้นเครื่องแก่ๆ
เอายังอ่ะฮะเออ
ว่าแต่เราบอกสิรีไปลงห้องนะบัด
เป็นไร
ลาว
ไปแล้ว
บ่เห็นแล้วบัด
เนาะเห็นแล้วป่ะนี่
เอาคะแนนเห็นหน้าเปล่าเหรอ
คือฮอด คือฮอดรถเอาได้นี่เนาะ อ่าแต่แล้วก็สามพันบ่
เอาไปยัง
โอเค ได้แล้ว
ไปเจ็บเบิดพอนี่นะ
จะเบิดพอจะเบิดสั่งนี่เบิดฮะ
หน้าได้เลยเนาะ
หน้าบ่ ไม่มีหน้านั่น ไม่มีหน้าลง เอา ได้ได้ เดี๋ยวเอาเนี่ยเมื่อปีไงเมื่อปีไง เอามันเป็นที่ว่าจะเป็นนางๆนะ นางๆก็ได้เอา
ใจละ
เอามันกินเรื่อยเลย ไปมาลูกพักลูกนี่ไปเดี๋ยวนี้นะ อ่า เออ พักจำเจียวเลย โอเคโอเค เออ เข้าไปที่บอก เอาไป เอาไปเนี่ย เข้าไปที่บอก มีบ่เนาะเขาก็ได้ ทุ่งแห้งเนาะ ไปไปแล้วไปแล้ว นะ ไปแล้ว นี่น้ำน้ำ น้อย น้อยหายากคืออย่างนี้อุ้ยว่ะ ลูกค้าบางแล้วถือ มาได้ ได้อย่างไรมาเลย อ่า จักรอบแรกมาเนี่ย เพื่อนเพิ่นใกล้ดูเพื่อนเพิ่นใกล้ดูหลายรอบเนาะ
ถ้าตีนไก่โลเท่าไหร่นี่
โลละหกสิบห้า เอาเลยเลยเลย เพื่อนเพิ่นใกล้ดูเทียลงมาเรื่อยเรื่อยเรื่อยเนาะ
เอาโลลงมา
ไม่แน่ๆนี่
ไก่
ฮะ ดูมาเบิ่งอ่ะ อันนี้ เออแม่นอยู่ <laughs> ถูกต้อง บออยู่หน้าท่าเขาเบิดแล้ว แต่เอาเมื่อวานนี่บ่ได้เลยเมื่อวานมีแต่ปลาทูยังเก็ตของเราเนี่ย
ตำเอา ตำ
แน่บ่ตื่นมาตีนมาสั่ง
เออซื้อมาแล้วเนี่ยเนาะเออบ่ได้แล้วเราสามรอบนี่ไหน
สามรอบแล้วแหละ
เราสามรอบนี่ต้องซื้อมาแล้วเลย
เดี๋ยวไอ้เรื่องเดียวกันไป
เพื่อนอยู่ไกลแล้วก็อยาก
บ่ได้แล้วเอารอบเดียวเท่านั้นแล้ว
หารอบ
มันไก่เด้ไต่บุ
หกสิบก็พอเด้อ
อืม อืมเอาหมดก็ซื้อใหม่ไปแห้งเลยเนาะ ซื้อใหม่ไปแห้งเลยพ่อเนาะเออ
ซื้อเอามาให้คุณเอาคุณหน้าแล้วว่ามันจัง เอาซื้อตีนไก่มาให้เด้อ ย่างกินแล้วมั้ง
ตำกินแล้วนะ
คุณหลายๆตามมาแล้วตามมา ตามใคร
ไม่ได้ยัง
เจ้าเจ้าหัวใจ มาเด้อมาเด้อ
ใส่ เป็นกับข้าวจุ เป็นแกงแกงทำรถ เป็นไง
หวายนี่
โอ้ยบายกันไร
ไม่ค่อยได้เห็นเลยหวาย
นี่จะพักนี่แม่จะพักให้ เป็นได้ต้มข้าวแล้วต้มต้มเราเนี่ย
ไม่ยังตรงไหน
แล้วมากินแต่ใจห้อนจากหยาบเลยเนาะ
จื่อยังนะ จื่อหมวงบ่ เสียงแว่วอยู่
อืม เรื่อยๆพี่น้องเลยเนาะ เบิ่งกันยาวๆกินนี่ก็ได้ อืม อยู่ที่ตลาดนัดเนาะ ขายของพี่น้องเลยเนาะ เอาอย่างเนาะ อืมขึ้นน้อยขึ้นใหญ่เลยสองจิตสองใจได้คนน่ะ คนแบบนี้สองจิตสองใจ ไปได้ก็ไม่อีกไปเลยกินฮอดอยู่
ใจ
เอาไหมเอาไว้ตอนไหน ต้มหึงหึงกันเจ้าคือว่าแต่มันแทบมันสิไปกว่าตัวนี้นะ
ไปเลย
พวกนี้ เมื่อกี้ก็ยังเคยตำบ่ นั่นแบบไม่ครัวเพิ่นไม่ครัวเพิ่นนั่นบาทนี่ว่ะ
มีบอยแชร์ได้ก่อน
ห้าพัน ระวังเช้าด้วยนะ ตัดน้องให้ฮอดสามสิบเป็นของสามพัน สามสิบครึ่งก็ได้ โอเค
ไปเรื่อยทำนี่ไปจักเสีย
เออยังไงก็ได้นิดหน่อยยังไงก็ได้
อย่าเอาแมงเขาออกมาแล้วทอนได้
เงินบาทเนี่ยมันจักเด้อเงินบาท
เขายังไม่ได้เอาไปไทยจะได้
ไม่ได้ไปไทยนะเออ เดี๋ยวไว้เขาว่าน่ะเงินบาทว่าเนาะ อ่าผมขอบใจหลายๆอ่าโอ้ยเนาะ
อาหาร พอแน่ช่อน
เอาท่อนให้เราเนี่ย
มาใส่ตู้เย็นเนี่ย เมื่อไหร่ไปกินไม่ได้มันนี่ได้
ไปใช้นะ
เอาไปให้ตู้เย็นกินก่อนบ่
ให้ตู้เย็นกินก่อน
ตู้เย็นกินก่อนเนาะ
ยังไม่ได้
ไปยังไงมาดิ คือหาบแท้
หาบมะเขือมาขาย
เออ เป็นไรบ่ เอาพูดไปนั่งงบดูไหม ได้แล้วมาเท่านี่ ได้พี่ป่ะ ได้แล้วได้แล้ว มันแบบยาวๆพี่น้องเนาะคลิปนี้ก็ได้ ของของเขากับมันก็ประมาณนี้แหละพี่น้องเนาะ เรื่อยๆเนาะใครกลัวเขาบ่เฮ็ดหยังว่าได้ เออ ของกินของกินเนาะอ่า สิประมาณนี้เด้อพี่น้องเด้อ เอาก็คือสิประมาณนี้แหละเดี๋ยวบ่จิตเองก็จะได้จบคลิปก่อนถือว่าหลาย อี พี พอสมควรแล้วล่ะ อ่านี่เด้แขกคนคนเฮาก็เริ่มสิเบิดละเนาะเดี๋ยวจะได้เก็บเครื่องเก็บของพี่น้องเอ้ย เก็บเครื่องเก็บของสิได้อันน่ะเมื่อหั่นแหละไปเวียกต่อ เนาะทางบ่จิตเองก็ได้ อ่าเนาะโอเคโอเคอยู่ดีมีแฮงเบิดสุขูสู่คนเด้อพี่น้องเด้อสบายดีสบายดี